ท่านผู้ฟัง ในค่ำคืนที่เงียบสงัดเช่นนี้ หลายท่านอาจจะยังนอนไม่หลับ อาจารย์คงจึงได้คัดสรรเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณที่เล่าสืบต่อกันมา นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้สดับรับฟังกันถึงสามเรื่องยาวๆ เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ และให้แง่คิดในการดำเนินชีวิต ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ เรื่องที่หนึ่ง โค้งร้อยศพ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องแรกที่จะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งกับผู้ที่ต้องเดินทางในยามค่ำคืน เป็นอุทาหรณ์ที่สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็นนั้น อาจไม่ได้มาเพื่อทำร้าย แต่มาเพื่อตักเตือน เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของสิงห์รถบรรทุกรุ่นเก่า นามว่าลุงเดชครับ ในสมัยที่ถนนหนทางยังไม่เจริญเหมือนทุกวันนี้ การขับรถบรรทุกขนส่งสินค้าข้ามจังหวัดนั้น ถือเป็นงานที่เสี่ยงอันตรายอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเส้นทางสายเหนือที่ต้องผ่านหุบเขาและทางโค้งอันคดเคี้ยว ที่ชาวสิบล้อต่างขนานนามให้โค้งแห่งหนึ่งว่า โค้งร้อยศพ เพราะเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงฆ่าชีวิตผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วน ลุงเดชนั้นขับรถเส้นทางนี้มานับ10 ปี เห็นเรื่องแปลกๆมาก็มาก แต่แกก็เป็นคนใจแข็ง ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางนางไม้เท่าใดนัก คืนหนึ่ง ลุงเดชต้องขับรถบรรทุกพืชผลการเกษตรไปส่งที่เชียงใหม่เพียงลำพัง ขณะที่รถวิ่งเข้าสู่เขตภูเขา ซึ่งเป็นที่ตั้งของโค้งร้อยศพนั้น เวลาล่วงเข้าสู่ตี 2พอดี บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัด มีเพียงแสงไฟจากรถของแกที่สาดส่องไปเบื้องหน้า เมื่อรถวิ่งมาถึงกลางโค้ง แสงไฟหน้ารถก็ได้สาดไปกระทบกับร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ยืนโบกรถอยู่ข้างทาง ลุงเดชใจหายวาบ ใครกันจะมายืนโบกรถอยู่กลางป่ากลางเขาในเวลานี้ หญิงผู้นั้นสวมชุดกระโปรงยาวสีขาว ผมยาวสลวย ยืนหันหลังให้ถนน ลุงเดชลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ด้วยความที่เป็นคนมีน้ำใจ จึงตัดสินใจเหยียบเบรกจอดรถเทียบข้างทาง แกเปิดกระจกและตะโกนถามว่า จะไปไหนล่ะแม่หนู มายืนอยู่ตรงนี้มันอันตรายนะ หญิงสาวคนนั้นค่อยๆหันกลับมา ใบหน้าของเธอนั้นขาวซีดราวกับไม่มีเลือด แต่ก็จัดว่าสวยงามหมดจด เธอพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า จะไปหมู่บ้านข้างหน้าค่ะ พอดีรถเสีย ลุงเดชกวาดตามองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นวีแววของรถที่เสียแม้แต่คันเดียว แต่ก็ไม่ได้ซักไซ้ต่อ เอาขึ้นมาสิ เดี๋ยวลุงไปส่ง หญิงสาวเปิดประตูแล้วขึ้นมานั่งที่เบาะข้างคนขับอย่างเงียบเชียบ ตลอดทางเธอไม่ได้พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียว บรรยากาศในรถเริ่มอึดอัดและเย็นเยือกขึ้นมาอย่างประหลาด ลุงเดชพยายามชวนคุย แต่เธอก็ได้แต่พยักหน้าเบาๆ จนกระทั่งรถวิ่งมาใกล้จะถึงปลายโค้งสุดท้าย ซึ่งเป็นจุดที่แคบและอันตรายที่สุด ทันใดนั้นเอง หญิงสาวที่นั่งเงียบมาตลอด ก็พูดขึ้นว่า จอดตรงนี้แหละค่ะ ถึงแล้ว ลุงเดชแปลกใจ ถึงแล้วหรือ ข้างหน้ามันมีแต่เหวนะแม่หนู หมู่บ้านมันต้องไปอีกไกล แต่หญิงสาวกลับยืนยันด้วยน้ำเสียงที่เย็นเฉียบกว่าเดิมว่า จอดตรงนี้ หนูจะลงตรงนี้ ด้วยความงุนงง ลุงเดชจึงค่อยๆชะลอรถ แล้วเหยียบเบรกจนรถหยุดสนิท แกหันไปทางเบาะข้างคนขับ เพื่อจะบอกให้หญิงสาวลงจากรถ แต่แล้ว ลุงเดชก็ต้องขนหัวลุกซู่ เบาะข้างคนขับนั้นว่างเปล่า หญิงสาวคนนั้นได้หายตัวไปแล้ว ยังไม่ทันที่ลุงเดชจะหายตกใจ บรึง แฟด มีรถบรรทุกอีกคันหนึ่ง วิ่งสวนเลนมาจากทางโค้งด้วยความเร็วสูง แซงรถคันอื่นขึ้นมาอย่างน่าหวาดเสียว หากลุงเดชไม่จอดรถเมื่อสักครู่นี้ รถของแกจะต้องประสานงากับรถคันนั้นเข้าอย่างจังกลางโค้งมรณะอย่างแน่นอน วินาทีนั้นเอง ลุงเดชก็เข้าใจในทุกสิ่ง วิญญาณของหญิงสาวที่โบกรถ เธอไม่ได้มาเพื่อหลอกหลอนหรือทำร้าย แต่เธอมาเพื่อหยุดรถของแกเอาไว้ ไม่ให้ต้องกลายเป็นศพต่อไปณโค้งร้อยศพแห่งนี้ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่ลุงเดชต้องขับรถผ่านโค้งร้อยศพ แกจะบีบแตร3 ครั้ง และยกมือไหว้เพื่อขอบคุณและอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณผู้มีพระคุณตนนั้นเสมอ เรื่องที่สองคำสาปแห่งวังน้ำวน เรื่องที่สองนี้เป็นเรื่องราวของอาถรรพ์แห่งสายน้ำและผลกรรมของการผิดคำสาบาน เป็นเครื่องเตือนใจว่า วาจาของเรานั้นศักดิ์สิทธิ์เพียงใด โดยเฉพาะคำพูดที่เอ่ยต่อหน้าสิ่งที่เรามองไม่เห็น ในอดีตที่หมู่บ้านริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง มีคุ้งน้ำลึกที่เป็นวังน้ำวนขนาดใหญ่ ชาวบ้านต่างเรียกขานกันว่า วังนางพราย เพราะเชื่อว่าเป็นที่สถิตของเจ้าแม่แห่งสายน้ำที่ดุร้ายและทวงสัญญาเสมอ มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งรักกันมาก นามว่า พี่เคนและน้องแก้ว ทั้งสองมักจะแอบมาพลอดรักกันที่ริมวังน้ำวนแห่งนี้เป็นประจำ วันหนึ่ง ก่อนที่พี่เคนจะต้องเดินทางเข้าไปทำงานที่เมืองกรุง ทั้งสองได้มาอำลากันที่ริมวังนั้น น้องแก้วซึ่งกลัวว่าคนรักจะเปลี่ยนใจ จึงขอให้พี่เคนให้คำมั่นสัญญา พี่เคนด้วยความรักและความคึกคะนอง จึงพนมมือขึ้นแล้วกล่าวคำสาบานต่อหน้าวังน้ำวนแห่งนั้นว่า ข้าพเจ้า นายเคน ขอสาบานต่อหน้าเจ้าแม่นางพรายณที่แห่งนี้ว่า ข้าพเจ้าจะรักและซื่อสัตย์ต่อน้องแก้วเพียงผู้เดียว หากวันใดข้าพเจ้าคิดนอกใจ ขอให้เจ้าแม่จงมาเอาชีวิตของข้าพเจ้าไปเป็นบริวารณวังน้ำวนแห่งนี้ด้วยเถิด จากนั้นพี่เคนก็เดินทางจากไป หลายปีผ่านไป แสงสีในเมืองกรุงได้เปลี่ยนใจของพี่เคนไปหมดสิ้น เขาลืมน้องแก้ว ลืมคำสาบาน และได้พบรักใหม่กับลูกสาวเศรษฐีจนกำลังจะแต่งงานกัน ก่อนวันแต่งงาน พี่เคนได้เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านเพื่อจัดการธุระบางอย่าง คืนนั้นเป็นคืนเดือนเพ็ญ พี่เคนนึกถึงความหลังจึงเดินไปที่ริมวังนางพราย ขณะที่กำลังยืนมองดูสายน้ำที่ไหลวนอยู่นั้น พี่เคนก็ได้เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังสระผมดำขลับอยู่กลางวังน้ำวน ใบหน้าของเธอนั้นงดงามราวกับนางในวรรณคดี และช่างดูคล้ายกับน้องแก้วในวัยสาวเหลือเกิน หญิงสาวคนนั้นหันมายิ้มให้พี่เคน เป็นรอยยิ้มที่ทั้งเย้ายวนและเย็นเยือกในคราวเดียวกัน พร้อมกับกวักมือเรียกให้เขาลงไปหา พี่เคนราวกับต้องมนต์สะกด เขาลืมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วค่อยๆเดินลุยน้ำลงไปหาหญิงสาวปริศนาผู้นั้นอย่างช้าๆ ยิ่งเดินเข้าไปใกล้เท่าไหร่ ร่างของหญิงสาวที่เคยสวยงาม ก็ยิ่งเปลี่ยนไป ผิวที่เคยผุดผ่องกลับซีดเขียว ผมที่เคยดำขลับกลายเป็นสาหร่ายพันกันรุงรัง ดวงตาที่เคยหวานซึ้ง กลับกลายเป็นเบ้าตากลวงโบ เมื่อพี่เคนได้สติแล้วกำลังจะหันหลังวิ่งหนี ก็สายไปเสียแล้ว มืออันเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็งข้างหนึ่ง ได้พุ่งขึ้นมาจากใต้น้ำคว้าเข้าที่ข้อเท้าของเขาอย่างแรง พร้อมกับเสียงหัวเราะอันโหยหวนที่ดังก้องไปทั่วคุ้มน้ำ มึงผิดคำสาบาน ถึงเวลามารับกรรมแล้ว ร่างของพี่เคนถูกกระชากลงไปใต้วังน้ำวนที่เชี่ยวกราด เขาจมหายไปต่อหน้าต่อตา ไม่มีใครได้พบเห็นร่างของเขาอีกเลย มีแต่เพียงเสียงล่ำลือว่า ในคืนเดือนเพ็ญบางครั้งชาวบ้านจะได้ยินเสียงร้องคร่ำครวญของผู้ชายดังมาจากวังน้ำวนนั้น เหมือนเสียงของคนที่กำลังทุกข์ทรมาน ชดใช้กรรมที่ตนได้ก่อไว้ เรื่องที่3กระจกโบราณ สำหรับเรื่องสุดท้ายในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องของวิญญาณที่ผูกพันกับสิ่งของ เป็นเครื่องเตือนใจว่า ของเก่าบางอย่างนั้น อาจไม่ได้มีแต่ความสวยงาม แต่อาจมีเจ้าของเดิมที่ยังไม่ยอมจากไปไหนสถิตอยู่ด้วย คุณมินเป็นหญิงสาวที่ชอบของเก่าเป็นอย่างมาก วันหนึ่งได้ไปเดินเที่ยวที่ตลาดขายของเก่า และได้ไปพบกับกระจกเงาบานใหญ่ทรงยุโรปบานหนึ่งเข้า แม้จะดูเก่าคร่ำคราและมีคราบฝุ่นจับหนา แต่โครงไม้ที่แกะสลักเป็นลายดอกไม้นั้น ช่างงดงามจับใจยิ่งนัก คุณมินตัดสินใจซื้อกระจกบานนั้นกลับมาที่คอนโดด้วยความดีใจ เธอทำความสะอาดขัดถูจนกระจกกลับมาส่องประกายแวววาวอีกครั้ง แล้วนำไปตั้งไว้ที่มุมหนึ่งในห้องนอน สัปดาห์แรกผ่านไปอย่างปกติสุข แต่หลังจากนั้น คุณมินก็เริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ บางครั้งขณะที่คุณมินกำลังแต่งตัวอยู่หน้ากระจก เธอจะรู้สึกว่าเงาของเธอในกระจกนั้น ขยับช้ากว่า